ครับ สวัสดีครับ ทะเล วันนี้เนี่ยนะครับ อากาศดีคลื่นลมสงบนะครับ ที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ที่น่าพักผ่อน แห่งอีกแห่งหนึ่งนะครับของเมืองไทย นะครับ จุดตรงนี้เนี่ย เป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามาเกาะลิบงเนี่ยจะต้องมาที่นี่ เหตุที่ต้องมาที่นี่ก็เพราะว่าธรรมชาติที่สวยงามนะครับ และก็เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตรังเป็นอันซีน ของประเทศนะครับ เพราะว่ามี สะพานหินนะครับ ซึ่งเป็น จุดท่องเที่ยวที่สำคัญจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งวันปกติก็จะมีนักท่องเที่ยว เด็กๆก็มาเล่น น้ำทะเลกันอย่างสนุกสนานนะครับ ถ้าคิดจะเที่ยวทะเลภาคใต้แล้วก็ เกาะลิบงเนี่ยเป็นจุดที่ น่าสนใจนะครับ สงบธรรมชาติแล้วก็มีอาหารที่ สดนะครับ มีร้านอาหารที่อร่อยๆอยู่หลายร้านนะครับมาพักผ่อนที่นี่เนี่ยไม่ผิดหวังนะครับครับ สวัสดีครับ